สวัสดีครับวันนี้นายช่างสวนผักนะครับ วันนี้ ออกนอกพื้นที่ครับมีจ็อบพิเศษนะครับ ในการ มาปลูกต้นไม้นะครับ ต้น คิติน่านะครับ20ต้นให้กับลูกค้านะครับพอดีลูกค้าเขาสั่งต้นไม้นะครับ ถ้า เพื่อนๆนะครับที่นะครับอยากจะ ในโซนเชียงใหม่นะครับ อยากได้ต้นไม้ไปปลูกนะครับ ต้นไม้รั้ว หรือไม้ผลนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ งั้นเดี๋ยวขอทำงานต่อแป๊บนึงนะครับ ก็ ปลูกเสร็จเรียบร้อยครับ เอาเสื้อหอบเลยเหมือนกันนะครับ ก็ นะครับวันนี้หลังจากปลูกนะครับ ก็เป็น ต้นไม้ที่เราปลูกครับเป็นไม้รั้วนะครับ ที่ยานะครับ ก็สามารถ เรียกใช้บริการได้นะครับ เดี๋ยวรอ ลูกค้าจ่ายตังค์แล้วก็กลับนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ